สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถแครี่คันใหม่กันนะครับผมคันนี้นะครับ ปี 15 นะครับผมคันนี้ ไม่เคยแก๊สนะครับผม วิ่ง 90,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ เดิมๆหมดเลยครับผม คอนโซลใหม่เอี่ยม เบาะเดิมนะครับผมไม่มีขาดนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผม พลาสติกบังแดดยังไม่ได้แกะเลยนะครับผม สีเดิมๆทั้งคันเลยครับ คันนี้จะมีแม็กไลเนอร์นะครับ สามารถเปิดได้3ด้านเลยครับผมไฟหน้าเดิมนะครับผม ปี 15 นะครับ ไมล์ 90,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผมเดิมบางทั้งคันเลยครับ เบาะสวย เบาะเดิมไม่มีขาดนะครับ น็อตไม่มีขยับ คอนโซลเลี่ยมเลยฮะ ไม่มีรอยเลย ใหม่มาก เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับเดินเงียบเรียบนิ่งเลยครับผมรถได้เดิมนะครับคันนี้ ไมล์ 90,000 กว่าโลเท่านั้นปี 15 ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัว L อยู่นะครับ น็อตไม่มีขยับ ไฟหน้าเดิมนะครับ น้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยคันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำมาใหม่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เครื่องมือแม่แรงครบนะครับ ปี 15 นะครับผมคันนี้ ราคาจะอยู่ที่ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0852369000 นะครับ ขอบคุณมากครับ